เรื่องของหิรินะความละอายเนี่ย มันก็ประกอบไปด้วยนะพื้นฐานเนี่ยเหตุที่ทำให้เกิดเนี่ย ก็หลายประการนะแต่เรื่องของโอตตัปปะนะความเกรงกลัวต่อบาปอันนี้เรียกว่าถ้ามันกลัวได้เนี่ยมันก็เตือนตัวเองได้นะคอยด่าตัวเองได้ ว่าเตือนสตินะเสียงของปัญญามันมีกำลังมากกว่าทั้งสองประการเนี่ยหิริโอตตัปปะเนี่ยมันรวมลงมาได้ว่าเราก็มีความละอาย แล้วก็เกรงกลัวนะต่อสิ่งที่เรียกว่าความทุกข์ได้เนี่ย ปิดช่องกิเลสไปได้เยอะนะเรียกว่าทำผิดเนี่ยอะไรที่มันเป็นบาป เป็นอกุศลเนี่ยกลัวเหลือเกินนะต่อความทุกข์เนี่ย ละอายด้วยที่จะไปทำ อะไรนะให้เกิดความทุกข์ขึ้นมาเนี่ยอันนี้สำคัญนะแต่เพราะว่าถ้าเราไม่เอาความทุกข์เป็นที่ตั้งเนี่ยบางทีทำไปแล้วมันเพลินนะเพลินตรงที่ว่า มันไม่ได้เห็นนะเบื้องต้นของจิตใจเนี่ยจิตใจเนี่ยมันประกอบไปด้วยความทุกข์นะทำบาปทำอกุศลแต่ละครั้งแต่ถ้าเราไม่ทันมันเนี่ยบางทีนะใจทุกข์ แต่เห็นไปว่ามันเป็นความสุขเนี่ยเรียกว่าหลงกันทั้งนั้น ศีลนะเรียกว่ารักษาไว้แล้วมันก็เป็นเครื่องรักษา นะเรียกว่าสุคติภูมิให้มันอยู่ในจิตใจไว้ก่อนเนี่ยแต่ถ้าเรามีความละอายเรามีความเกรงกลัว ต่อสิ่งที่เรียกว่าความทุกข์ซะแล้วเนี่ยให้ไปทำอะไรที่มันผิดแปลกไปจากปกติเนี่ย จากความเป็นอยู่นะเป็นอยู่ที่สงบร่มเย็นเป็นปกติเนี่ย ใจมันไม่เอาอันนี้ดีนะ เรียกว่ารักษาความเป็นปกติของจิตใจไว้